โอ้ ลงมา ดีๆเร็ว ส่งเสียงยังไงสิ พี่โบ ลงมาเร็วลูก ตื่นแล้วครับ มาส่งเสียงทักทายครับ ลงมาแล้ว ยื่นคอยาวเลย กรีดทำไมอ่ะ เออ ลงมา ลงมา ดูทำดูทำหน้า
โอ
เออเอามันเป็นอะไรอ่ะลูก
้ ก็ตื่นแล้วบอกว่าตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้วก็ลงมา ตื่นแล้วก็ลงมา
เอา
เออเออ
เออ
อ่ะ อ่ะอ้วนเอ้ย
ทำไมต้องมองแบบสงสัยอะไรหรอ
ลงมาสิ ลงมาสิ มันเป็นยังไงนะ มันต้องส่งเสียงแล้วยังไม่ลงมานะ แต่ว่าส่งเสียงมาก่อน
อืม น่า
เออ
ไปลงไป
เอาลงมาเร็วๆ งงไปเลย
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยหน้ามึนอ่ะ
เออ เอาเพิ่งตื่นไง